สวัสดีครับ เกษตรไทยยุคใหม่มาแล้วนะครับ ผมวันนี้สวนยายหนูอินเตอร์นะครับ จะพามาปลูกมาเพาะนะครับ มาขยายพันธุ์นะครับเขาเรียกว่าพีนัทบัทเตอร์นะครับ ก็เป็นพืชตระกูลคล้ายๆกับถั่วนะครับ เนยถั่ว รสชาติจะประมาณว่าคล้ายๆถั่วนะครับ จะมันนะครับ มันแล้วก็หวานนิดหน่อยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปทำเป็น เนยถั่วนะครับ หรือจะเอาไปทาหน้าขนมปังนะครับ ก็ได้นะครับ คล้ายๆกับเนยนะครับ ผลเขาจะเป็นสามสีนะครับ เป็นสามสี มีสี สีเขียว สีส้ม สีแดงนะครับ เนื้อเขาจะ เป็นสีแดงๆ ก็สามารถทานสุกนะครับ กินได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมผมเพาะมาแล้ว ผมปลูกไว้ประมาณสัก ปีกว่าๆนะครับ ก็ ก็เป็นลูกให้กินแล้วก็เห็นผลแล้วนะครับผม ก็สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้เรื่อยๆนะครับ ปีหนึ่งเขาก็เป็นอยู่หลายครั้ง แล้วก็ เขาเป็นอะไรที่ปลูกง่ายขยายง่ายนะครับ ปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะเป็นไม้ทรงพุ่มที่ไม่สูงมาก ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ ใครเห็นลูกเขานี่ก็ ก็สะดุดตาเลย เพราะว่ามันจะเป็นลูกสีแดงๆเล็กๆนะครับผม ก็เรากินแล้วนะครับ แล้วก็เก็บเมล็ดมาเพาะ ซึ่งวิธีการเพาะก็ไม่ยากครับ ก็ใช้ดิน ปลูก ทั่วไปนะครับ อาจจะใช้แกลบนะครับสองส่วนดินหนึ่งส่วนก็ได้นะครับ ก็เอาเมล็ดแล้วโรย แล้วก็รดน้ำประจำเขาก็งอกนะครับ นี่ก็ประมาณน่าจะประมาณเดือนได้แล้วนะครับ สามารถที่จะ ขยายลงถุงได้แล้วนะครับ ถ้าปลูกแบบนี้ก็ ก็จะง่ายนะครับ ไม่ต้องหยอดเมล็ด หรือใครจะหยอดเมล็ด หนึ่งถุงต่อเมล็ดก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราเพาะเยอะๆก็ ผมเองก็จะทำแบบนี้นะครับ ต้นเขาแข็งแรงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาให้ดูรากนะครับ นี่นะครับ นะครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ เราก็จะเอาออกทีละต้นทีละต้นนะครับ แล้วก็ ย้ายลงถุงเลยนะครับ ก็อาจจะเลี้ยงไว้อีกสัก เดือนหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยเอาไปย้ายปลูกลงดิน ซึ่ง จะปลูกไม่ยากนะครับ ปลูกไม่ยากขยายไม่ยากนะครับ ปลูกไว้หน้าบ้าน เป็นไม้ประดับก็ได้นะครับ เวลาเขาต้นสูงแล้วก็สามารถที่จะตัดแต่งให้เป็นใบให้เป็นทรงพุ่มได้นะครับ แล้วก็ข้อดีของเขาก็คือ เขาสามารถกินได้นะครับ รสชาติก็อร่อยนะครับ จะมันนะครับ มันแล้วก็หวานตามเล็กน้อยนะครับ กินเสร็จแล้วเราก็เก็บเมล็ดไว้นะครับ ปลูกต่อแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ ขยายพันธุ์นะครับ หรือจะทำเอาไปปลูกไปเก็บเมล็ดเพาะต้นกล้าขายก็ได้นะครับสำหรับเกษตรกรที่ ที่จะ หารายได้เพิ่มอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ขายกันนะครับ ต้นละร้อยนะครับ ถ้าต้นสูงกว่านี้หน่อยนะครับ หรือจะเก็บเมล็ดไว้ขายก็ได้นะครับ ก็จะเก็บไว้ได้นานนะครับแล้วก็อัตราการงอกเขาค่อนข้างที่จะ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปลูกง่ายเพาะง่ายเป็นไม้ประดับแล้วก็ทานผลอร่อยด้วยนะครับ ยังไงก็ ผมเองก็จะมานะครับ แบ่งปันนะครับ วิธีการ เพาะต้นกล้าการปลูกนะครับ พีนัทบัทเตอร์แบบง่ายๆนะครับ ยังไงลอง ทุกคนลองเอาไปทำดูนะครับ ผมยังไงวันนี้ก็ ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ